สวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสู้ผู้สุคนเนาะครับเนาะเอาพี่น้องช่วงพักเบรกพี่น้องครับผมช่วงพักเบรก ศิลปินเฮาโอ้ยเพิ่มความหวานพี่น้อง นะครับผม สวัสดีครับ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 อาพิชิตไซพี่น้องครับ
อันนี้เกี่ยวกับลูกกินไม่ได้หรอก
<laughs> เบลพี่น้องครับผม
กระดาษเลย
ป้าขายดีบ่พ่อขายดีบ่
เออพอได้ขาย
ฮะ
ขายขนม
โอ้บ่ได้ขายดีโอ้พ่อบ่ได้ขายเนี่ยติ โอ้มักเสียงหัวแต่โอ้เนี่ยโอ้ยเฮียซ้ำโอ้ย
โอ้ยตกเว้ย
เอา
โอ้ยบักคอนน้องปืนน้องคอนพี่น้องครับผมแดนเซอร์สายรูปหล่อ
อืมบ่แซ่บ
เอา พ่อให้ลูกถามมาครั้งเนี้ยพ่อเฮ็ดพ่อเคยเห็นซิมเองจังเสียบ่
ใส่ก็
พ่อเฮ็ดพ่อเคยซิมเองจังเสียบ่
เค็มอยู่
เสียบบ่
ไม่เสียเค็ม
<laughs> โอ้ยหังเจียเข็ม
เฝ้าซื้อได้
ใส่เกียร์อะไรเนี่ย
โอ้ใส่เกียร์อะไร
เออ
นะ
เฝ้าซื้อได้ขนมนี่มื้อแล้วเศร้าเฮ็ดเลยเด้
เป็นยัง
แล้วเจ็บตีน
<laughs>
รู้หรอกว่า
พ่ออันพ่อขายมานี่มาขายอยู่เพชรลำเพลินนี่ได้ขายดิบขายดีบ่พอ
ไม่ได้ขายดีขายขนมโตโต
หนึ่งสองสามสี่สิบบาทลูก
โอ้ฮะ
โต
นะครับ
นี่อยู่
ในโลกลบกันเลย
<laughs> มาแล้ว โอ้ ป้าขายดีจนว่ายังยังแต่ วุ่นเนาะพอเนาะ
สี่สิบบาทครับ
ครับ อันนี้ครับ
รวมสี่สิบครับ
กรอบนอกเลย ดิบใน
กำนอกดิบไหน โอ้ยเนาะ พ่อขนมมันนั่นเบิ่แล้วตีขนมมันเฮาปั้นแล้วมาทอดไหม
อะไร โอ้เมื่อแล้วลูก
เขาเอิ้นหยังพ่อ
ฮะขนมปังละทอด
เขา
<laughs> เมื่อแล้ว
<laughs> ขนมปั้นแล้วทอดจังไดเดี๋ยวนี้
เอากับปันละทอดเขาก็จะบอกว่าอยู่
โอเตีย
เออ
เบิดแล้วซ้ำ
เมื่อแล้ว
บืนมาขายบ่พ่อ
มา
บืนนั่นต้นนพรัตน์เอายี่สิบบาทเด้อ
ครับ
คันพ่อมา
ครับ
จองไว้ยี่สิบบาทห้ามขายให้ผู้อื่นเด็ดขาดสามบาทอ่ะ
เออผู้ใดบ่ซื้อที่บ่ขายให้ทุกคนเลยกินตัวมันนี่เลี้ยงกันทางมัน
<laughs> โอ้ดีดีฮะเอาถ่ายคลิปพี่พ่อสวัสดีครับโอ้ย
ยังเนี่ย โอ้สวัสดีครับโอ้ วันนี้มาลองกล่องไหมครับ
ลองกล้องไหม
ครับ
ป้าติดตัวป้าติดตัวพ่ออยากว่าคือคักแต่ว่า
แม่ไหมเนาะ
เป็นไหนกล้องไหม
โอ้โอ้จำอยู่ตัว
เตี๋ยโอ้ยเปิดแฟลชพร้อม
ครับสวัสดีครับมาเบิ่งกับบรรยากาศโอ้ภาพเบิ่ง พอใส่เลยวะ
ภาพสวยปะใส่บังดู
เอา เอาไหนก็
นี่ครับ
โอ้ภาพคมชัดพี่น้อง
ภาพคมชัดพี่น้องนะครับ
สมสมสมกับเพิ่น
มืออื่นเสาแห่งสีชัดกว่านี้อีก
แม่นว่าคันคันมีไฟเอิ้นว่าแสงเนาะ
งานมันแจ้ง
คันแสงมันอืมแสงมันแจ้ง
แม่ไหมสีอะไร
ครับผม นี่ครับกับบรรยากาศนะครับหลัง
เอาสมัยยุค ยุคไหน
ซ้อมแล้วครับพี่น้องครับ
เอากันอยืดต้องเพิ่นว่าหันนี่เด้อครับ
เอา
คนละกินไร
หัวสะอีกสวายแต่ว่าอีพ่อเนาะ
นั่นเลย
หมอมันสิเสียเวลาผมไปเบิ่งน้ำเพิ่น
นั่นเลย เจ้ ตัวอยู่หัวเว้ย
พ่อขายจังไหนนี่พ่อ
ขอใหม่นะครับ
เออแต่เออแต่ก็ ขายยังไงวะเจ๊
ครับผม
ตักใส่ถุงแล้วก็
เอาเงิน ผู้ซื้อเอาของ
เออ
ผู้ขายเอาเงิน โอ้ เมื่อเมื่อนั้นนั่นเห็นอีพ่ออัน
<laughs>
เห็นอีพ่อมาขายอันช่วงเขาไล่สดไหมพ่อ
แม่แม่น
โอ้ยแขกวีพีได้เบิ่งฮอดไล่สดพร้อม
อ่า
<laughs>
กำลังใจด้วยค่ะจะตาม มีแต่บดี
เป็นไงพ่อได้เบิ่งไล่สดมื้อนั้น
อาจจะเลี้ยงพี่เหรอ
โอ้มวน มวนด้วยคนหัวเราะมาเลยด้วย
เป็นหยังพ่อ
มันมวนไหม
เมื่ออันพวดเตะ
เออ
ศิลปินไปได้ร้องเพลงเสียบหูบ่พ่อ
มวน
เนาะ
เออ
ท่านเป็นแนวกินกับขายจนเบิดพุ่นละว่าติ
เออ คอยจิตใจด้วยคอยคอยที่เขามาเรียนมันได้ขนมเดีย
<laughs>
คำไม่ได้ขนมมันไม่ได้เข้ามา
โอ้ยน้องบ่ได้ขนมเหลียพุ่นนะ
อ่านะคะที่ เลี้ยงแล้วก็สนับสนุนแล้วก็น้องโต้นะคะ
นี่เอา
ขอบคุณมากเลยนะค
พี่โมด้วยนะครับที่
สร้างว่า
ะ
เลี้ยงเนาะไอโต้เนาะบ่ไอ
ชนะบัดนี้
เดี๋ยวเด็กๆจะจ่ายให้หนู
แมนครับ แมนครับผมพี่มุกอาจจะได้นะครับผมจังเอาซีซะไปเย่
ว่า
เจ้าซื้อให้พวกผม พุละซาบาทผมก็สิซื้อขึ้นเจ้าพุละซาบาท
แอนเดี๋ยวผมซื้อให้พุ่นละสิบบาทบอเขาซื้อให้พุ่นละสิบบาท
พวกตัวสองคนเด้ผู้ละเศร้า
เอาครับ
ผู้ละสามสิบ
บอโอ้ยเนาะ
เอาเราเราจ่ายให้ให้พี่ด้วย
พี่มุกอะไร
เอาซ่อนเนี่ย
สิ
เอาโอนแล้วเอาเลยครับรู้เสียดายดีมากบ่ท่านตอนผมโอนเนาะ
บ่แม่นอีพ่อเป็นนั่นตำรวจปลอมตัวมาติพ่อ
มาสื่อบอก
บ่ บ่ได้ตำรวจปลอมตัว
ติบ่แม่นสายสืบติ
บ่ว่ามันสายสืบ
บ่แม่นดอกผมเห็นพ่ออยู่มื้อนั้นผมเห็นพ่ออยู่หน้าโรงพักอันโกสุมพิสัยอยู่
เราไปเฮ็ดหยัง
เออ
ฮะ
เราไปเฮ็ดหยัง
เราไปขายของหวานนี่ล่ะ
ไม่เราไปสื่อข่าว
<laughs> บ่ โอ้เนาะ
เออไป
เอามื่อนั้นเจ้าไปยังจะได้ไปหนาโรงพยาบาล
ฮะ
แม่บอกว่าแม่แม่สายได้บอกว่าอยากกินแม่เลี้ยงหมูกินเลย
ว้าว
ไปไปเลยไปอะไรก็ไป
โต้นำ
โตอานำ
ไป
โต้นำ
อานำว่าซั่น
กินไม่ได้ซ้อมเต้นอยู่ทุกวันทุกวันนี้น้ำหนักไม่ลดสักขีด
โอ้เออเอาเอาแมนแมนแมนต้องลดหุ่นเพื่อพี่น้อง
เห็นบ่นี่ กินจังไหนจัง
เพื่อพี่น้องถ่าเบิ่งพระเอกนี่เนี่ยพ่อผมเป็นพระเอกเนี่ยพ่อ
เออ
แต่ว่าปีนี้เรียนเป็นฤาษี
ว่าปีนี้ฮาร่ำเรื่องลือสีกินปิ่ง
ครับผมมีแต่ยากินปิงครับฤาษีกินปิงบ่มีครับผม
เอาอยากเบียร์ลือสีแล้ว
โอ้ได้คือกันครับปีหน้าแห่งล้ำยังไม่เย่
แกมีอะไรแม่ซื้อให้พะนะ
เออนั่น
เหลือแค่นี้เขาแม่เหลือแค่วุ้น
เหลือแต่อันสามสั้นกับวุ่นตีพ่อ
อุ้ยอยากกินสาม
เออ
มิตรบุญ
ในสามชั้นน่ะ
มิตรบุญครับ
โอ้ยังแต่วุ่น
ใช่ครับ
กับถาดเป่า
นี่ค่ะแกเหลืออุ้ยมันจะต้องเอาเงินสดเหรอหรือว่าโอนได้ไหม
โอนได้ครับผม
โอนได้
พ่อมีแน่โอนอยู่ติพ่อ
นี่
โอ้คือทัดไหมใช่ปะ
มันมีแล้วมันเหลือวุ้นค่ะแม่ให้น้องกินด้วยอะไรก็ได้เอาสองร้อยแม่บอกว่า
ขอบคุณครับเย้
โอ้สิบเลยพ่อเบอร์นี้สองร้อยได้บ่
เอาสองร้อยพ่อ
บ่ได้ตังค์มาเลย
เย้ ขอบพระคุณครับคุณพ่อซื้อหยังเนี่ยพ่อ
เออ
คุณพ่อซื้อหยัง
ขอบคุณค่ะเหมาหมดนั่น
อัน อัน อันพพยาบาลรู้จะยึดหรอกว่าซื้อหยังพญจอย
โอ้พ่อจอย
พอจอย
พ่อใจบ้านน้องบอนแม่นบ่นี่แม่นผู้นี้บ่
บ่แม่นพญจอยไอ้ขอนแก่น
เอาปาดมาจากขอนแก่นพุ่นน่ะ
ขอนแก่น
ปาดพ่อเจ้าคือขี่รถไก่แท้
เออ เออขอบคุณขอบคุณหลายเด้อพยาบาลสายจวดเด้อ
<laughs>
เอาพี่โม่
ขอบพระคุณเด้อครับผม
ขอบคุณกับพี่ไม่นะครับ
ขอบพระคุณแม่สะใภ้
ไม่ได้
เดนมาร์กแม่นบ่ครับ
ใช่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 
เออ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ตัวนพลักก็กินอยู่วังสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บัญชีใครที่สามารถโอนได้ตอนนี้
นะครับผม โอ้อีพ่อเพิ่นขายดีขายดีพี่น้องครับผมบืนเข้ามาอย่าลืมเด้อพ่อเด้อ
อันนี้สองร้อยสองร้อยบอกบัญชีแก
แนวปั่นเราทอด
ไม่มีนะครับไม่มี
หน่อยอ๋อพ่อคะบอกบัญชีหน่อย
ไม่มี เออ
เอาผมขอบพระคุณพ่อจอยหลายๆ
บัญชีพ่อ
ฮะ
เด้อพี่น้องครับผมเพิ่นมา
บัญชีพ่ออย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาย ขนมหวานในสำนักงานนะครับเพิ่นมาขายซุมือเด้อพี่น้อง
เอาแม่ถ้าแม่จะโอนตอนนี้ค่ะ
โอ้แม่เสียวบอกอีก
เพิ่นซื้อพ่อจอยนะครับผมมาแต่ขอนแก่นนะครับผม
พอจอย
ใช่ครับผมเอาพี่น้องนะครับ
ครับผม
เมาหมดแล้วเมาหมดแล้ว
มาเบอร์เลี้ยวเด้อพี่น้อง
นี่ค่ะแม่กรุงไทย
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
โทรศัพท์มันสิให้เด้อวะนี่
ป้าน่ะเพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่แล้วดิ
เออ ธรรมดาละโทรศัพท์ไม่เนาะ
เออ
ดาวเท่าไหร่ก็
ดาวเจ็ดบาท
ดาวเจ็ดบาทมีปลารถบัดเนี่ย
ส่งวันเดือนละจักบาท
ฮะ
ส่งวันเดือนละจักบาทครับ
เดี๋ยวละพัน
เดือนละบาท
ไทยค่ะ
เดือนละบาท
แม่น
แปดพันกับสิบแปด แปดพันมือ
เจ็ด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 
เจ็ดเจ็ดมือ
เจ็ดเจ็ดแล้ว
โอ
เจ็ดเดือน้แล้วพอดี
เจ็ดเดือนแล้ว อืมอืม
พอดีปิดฤดูกาลพอดี
โอ้เออเออป้าสิส่งงวดฮอดปีฤดูกาลพุ่นติ
ส่งงวด เอากับงวดละพันเอองวดละพันไหม
เตโอ
ว่าเราเจ็ดพัน
้ คือหัวดีใช่ปะ
ครับ
เดี๋ยวอักบะเนียน ได้มีภาระเพิ่มขึ้นแล้วสารามสาภาเฮ็ดจังไดครับสิหาเงินใส่ส่ง
อ้าว ป้าแล้วป้าป้า
ปลาแล้ว
เออป้าป้าแล้ว
พี่น้องรับปลาแล้วเด้อพี่น้อง
ป้าแล้ว
เออ
เด้อรับปลามาดาวโทรศัพท์นะครับ
พี่น้องเออ
โอ
แม่น
เรามีเงินส่งเสียแล้ว
้เพราะว่าโทรศัพท์นี่เราซื้อว่าใส่หาอยู่หากินอยู่แล้วโทรศัพท์ไปออกนี่
แม่น
อัปเดตคลิปสถานการณ์ลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่ง
แม่นก็มือละแปดชิปบัดนี้
พูดแล้ว
ครับ
มือละแปดสิบคลิปก็ได้
แม่นครับ
เสียงมันมีสะดุดเลยแม่นบ่มื้อนี่
บ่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 
บุ้ย
อันเจียงเก่านี่ลังเทียกันไหนนี่เจียงเก่า
เออเพียงใดเสียงเก่า
สวัสดีครับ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 เป็น
โอ้มันดีเลยอ่ะเสียงอ่ะ
น้อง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 
เออ
มันมันสุด
เสียง
คมชัดบ่บัดนี้โทรศัพท์เครื่องนี้
โอ้คมชัดคมชัดนะครับ
ย้ำบ่เว้นแห่งแก้งคักแสงแห่งงามเครื่องนี่
แม่น
ยามขึ้นเป็นจังได
กันสั่น มีว่ากันสั่นฮะ
ชัน
อ่ายามขึ้นเป็นจังไดครับ
ย้ำมาขึ้นก็ยังเคียงเคียงเลขนี่ล่ะ
เออเป็นยังหล่ะคืออันกัน
ฮะมันมัว
ใครอยากใครจะกินไอ้ขนมนี่มาเอานะ
โอ้
มีจำนวนจำกัดนะมันหมดแล้ว
นานพี่น้องครับผมขอบพระคุณแม่สะใภ้เดนมาร์กนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณพ่อใจเด้อพ่อใจจอยเด้อ
ผู้ใดเลี้ยง
แม่สะใภ้เดนมาร์กค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะแม่สะใภ้เดนมาร์กโอ้ยเราเหมาค่ะทางนั้น
พระคุณนะครับ
เอาก็เอาคนละถุง
คอยเอาวุ่นวายแม่จ้า
โอ้ยมีแต่บุญซื้อพ่อบ่มีไว้โอ้แม่
มันมีมันมีจำกัดนะ
นี่เนาะ แม่ ไม่ยังผู้บ่าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว้าย
ว่าจังไดครับ บ่แม่นหยังหรอกครับ
เดี๋ยวให้พ่อแก
อภิซอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้า
โอ้หัวหัวแต่เห็นหน้าค่าตา
โอ้
เบิดมือบ่ได้ท่วงกันเลยเฮา
คุณนิด
ได้ท่วงอยู่ย้ำถ่ายคลิป
ไปบ่คิดว่าฝันว่าเจ้าสิเฮ็ดได้มา
มาเอายังขนม
เอาขนม
จับมือเนี่ย
ขอบพระคุณคุณแม่สะใภ้เดนมาร์ก
เราขอบพระคุณค่ะ
พี่น้องครับ เพื่อนเหมาให้นะครับผม
โอ้
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
เรื่องอะไรข่อยข่อยยังว่าเดี๋ยวเอามันมันคุณนิดบ่ขึ้นเต้นอยู่จังไดที่เห็นไหม
เยอะเลย คุณนิด
ค่ะ
ว้าวเป็นยังไงบ้างคุณเหนื่อยไหม
ก็นิดนึงแต่ว่าสนุกค่ะ
นิดนึง เอ
ใครจะเอามาเอาเด้
อจะก็อย่างนี้แหละ
อมีจำนวนจำกัดนะมันหมดแค่นี้
ครับ
พี่น้องครับยายเนยไปเอาเด้อยายเนยเด้อ
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
พี่เนยโอ้อยากกินน้ำซ่าซ่าโอ้น้ำโซดาแท้ๆเลย น้ำสาง อันนี้น้องอะไรเอ่ย น้องนี่นี่
น้องเนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ไปเอาขนมตีละ
ไม่ค่ะหนูกินแล้วค่ะหนูซื้อมาตั้งเยอะ
อ๋ออิ่มแล้วน้องไพลินไปเอาขนมเด้อลูก ขนมจากแม่สะใภ้เดนมาร์กเพื่อนมาเอาให้น้องเฟียสไปเอาเด้อละ
กำลังกินอยู่ครับสวัสดีครับ
โอ้กำลังกินอยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ต้นนพรัตน์ก็ขอลงลาไว้สำนีได้พี่น้องเด้อนะครับผมถ่ายบรรยากาศช่วงพักให้พี่น้องได้รับชมอายุวันนะสุขะพละธนสารสมบัติทุกประการพี่น้องครับผมคลิปนี้ขอลงลาไว้สำนีขอขอบพระคุณครับ